ช่วงนี้บ่ได้พาไปเที่ยวใดเลย เจ้าเบื่อเจ้าเซ็งบ่
บ่เบื่อบ่เซ็งดอก มันได้อยู่กับครอบครัว
อ๋อ เดี๋ยวโควิดซาก่อน เดี๋ยวข้อยสิพาเที่ยวเด้อ
จ้าบ่ยากดอก
มันก็เหมือนตอนเราพ้อกันใหม่ๆเดะเนาะ ตอนนี้เนาะ แม่นบ่
อันแนว
บ่ได้ ไปเที่ยวใดดอก นอนกอดกันหมดมื้อเลยเหมือนพ้อกันใหม่ๆนะ
อันแนว
เออ โควิดนี่มันก็ดีนะ มันเฮ็ดให้เราย้อนไปช่วงเราพ้อกันใหม่ๆพู้นเนาะ
อันแนว
หม้องเที่ยวดีๆมีก็บ่ไป อยู่แต่นำกันในห้อง
บ่อยากเว้า
เอ้ย มีความสุขขนาดเนาะ
โอ้ยเว้าแล้วก็คอแห้งเนาะ
ฮะ คอแห้ง
ไปหาเฮ็ดแนวเย็นๆให้กินแหน่นะ
โอ้ ได้ เดี๋ยวข้อยไปเฮ็ดน้ำแดงโซดาให้กิน กินบ่
กินเย็นให้มัน
แต่ว่าข้อยนี่สิเฮ็ดแบบ
ฮะ
สูตรไขว้ให้กิน
อ้าว
แซ่บกว่าเก่า
สูตรควายติ
เออ สูตรไขว้
เป็นซะใดล่ะ
เออ มันเป็นซะนี่ล่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน
แต่ควายอีแพบ่ล่ะ
บ่แพ้ดอก สูตรไขว้สูตรนี่บ่มีไผเคยกิน เจ้ากินเข้าไปนะชนะทั้งเรื่องข้อยบอกเลย
แม่นติ
เออ ถ่ายอยู่นี่นะ
โอเคโอเค
โอเค ถ่ายนี่
สูตรควายวะติมันเป็นแนวใดน้อบัดเนี่ย
น้ำแดง บัก40โซดา โซดา บัก40นี่แหละเขาเรียกว่าสูตรไขว้ เหลือเครื่องขวดพอดี ปิดฝาเขย่า อู้ขวดตุงเลยวะ แช่เย็น มาแล้ว มาแล้ว น้ำแดงโซดา
โอ้
แล้วข่อยลิ้นให้นะ
จ้า
เอา
โอ้แต่แซ่บแท้ว่ะ
นี่เย็นๆเลย น้ำแดงโซดา เปิดนี่ดังฟูเลยเด้ เออมึงพวดน่ะ
โอ
เอ้ อ น้ำแดงโซดา เดี๋ยวข่อยใส่น้ำแข็งให้
ใส่น้ำแข็ง
เอากิน นี่ อันนี้ของข่อย นี่ กินน้ำกันเฮา ซนซนนี่ ชิมชิมเอ้ย
กินแล้วเด้อ
กินเลย กินเลย ชิมชิมกินเลย
<laughs>
เป็นไง
โอ้มันสดชื่นดีจัง
สดชื่นนะกินอีกกินอีกกินอีก
สดชื่นเอากินอีกกินอีก
กินอีก เป็นไง
โอ้มันเย็นสดชื่นดีแต่ว่ามันคือขนคิงลุกวูบวาบวูบวาบว่ะ
เอาสูตรไขว้เนาะ มันก็ต้องขนคิงลุกนิดนึง อย่าไปซีเรียส
เอากินต่อกินต่อ
กินกินกินได้กินได้กินได้ กินได้กินได้
เบิ่งหน้าหาสแต็กเต
สูตรไขว้ออกฤทธิ์แล้วกูว่าเนี่ย เป็นจั่งใดน้อช่วงนี้บ่ได้ไปเที่ยวนี่น้อ
โอ้ยโคตรเบียร์เลย เบียร์อีตายแล้วนี่นะ
บ่แม่นความเก่าเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวโควิดซานะอ้ายสิพาไปเที่ยวดอกให้มันซาก่อน
สาบ่สาอีไปหัวสามหาสแต็กเต
ไสเจ้าว่าอยู่บ้านนำกันซื่อๆก็มีความสุข
ค่อยเบียร์อีตายแล้วนี่นะ ค่อยบ่ปากซื่อๆ
เว้าจั่งซี้นี่บ่ฮักกันแล้วแม่นบ่เนี่ย
หักก็หักอยู่ แต่ก็ยักในไม้ฮะเนี้ย
แน่ มันคือมาเว้าใหญ่แท้น้อบัดนี้น้อ
โอ้ยมีไรกว่านี้อีกค่อยบ่อยากเว้า
นี่ล่ะสูตรไขว้เว้าหยอกมันจักหน่อยกันนะ
เจ้าเห็นค่อยเป็นคนตลกปานนั้นเต
เอ้าถ้าอย่างเชียงใหม่เด้
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
แต่ชายซีเด้
มีเกี้ยว
ตับแรกก็แพ้แล้วกู แล้วถ้ายังภาษาอังกฤษเจ้าได้ปะ
โอ้สบายเจ้าเห็นค่อยปึกปานนั้นเต
เอ้าถ้ายังสีเหลืองอ่ะ
Yellow
บอกม่วงล่ะ
Mango
ไฟแช็กล่ะ
ชิปโป
แล้วถ้าจับได้ว่าข่อยไปมีเมียน้อยล่ะ
คอยสิยิงเจ้าด้วยปืนลูกโม่
ตับสองก็แพ้อีกแล้วเดี๋ยวลองอีกตับก่อนนะมันเป็นจั่งใดเหรอเอาให้มันชนะเด้อมื้อนี้สูตรไขว้นี่ฮะ
เจ้าว่ากอไก่กับข้อไข่อันใดมาก่อนกัน
ว้าย คำถามกระจอก กอไก่เนาะมาก่อนขอไข่แหม
สระไอมาก่อน
เออ
เจ้าว่าคนเมา กับคนปั่นรถจักรยานไพ่ตายก่อนกัน
เอ้า คนเมาก็ต้องตายก่อนแล้วเว้ยมันป่วยตายเว้ย
คนปั่นจักรยานตายก่อน
เอ้าคนปั่นจักรยานที่มาตายก่อนได้จั่งใด
คนเมาขี่รถสนปั่นจักรยานตาย
เออ คนเมา ส่วนคนปั่นจักรยานตาย เอ้าแล้วเจ้าว่า คนเมากับคนบ้าไผตายก่อนกันเนาะ
คนบ้าตายก่อน
เอ้าเป็นหยังคนบ้าคือตายก่อน
เพราะคนเมาไปฆ่าคนบ้า
แพ้อีกแล้วสูตรไขว้กูแพ้ตลอด เอาคำถามสุดท้ายเอา คำถามสุดท้ายละ
ว่ามาว่ามา
เจ้ากับข่อยตอนเนี้ยไผสิตายก่อนกันเนาะ
เจ้าตายก่อน
เจ้าละตายก่อน นี่ หลับไปซะ สูตรไขว้ บ่ตายก็บ้าอย่าหาเฮ็ดกันเด้อสู สาธุขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมันตื่นมาก็ให้มันลืมความเด้อ <laughs> สาธุ บัก40สูตรไขว้ จ๊วดพี่น้อง ลืมความง่ายบ่เนาะกูว่าเนี่ย